ประโยชน์ของความยำเกรงที่มีอยู่ในอัลกุรอานหรือจากอัลกุรอานอัลกะรีมนั่นเองนะครับประการแรกนะครับอันนะฮะซาบาบุลอิฮติดาอิบิลกุรอานเมื่อไรที่เราที่เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ความยำเกรงนั้นจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เราได้รับทางนำด้วยกับอัลกุรอาน นะครับในบางครั้งเนี่ยเราเนี่ยเห็นอัลกุรอานเราอ่านอัลกุรอานแต่ปรากฏว่าเราไม่ได้รับทางนำสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานแปลว่าเราไม่ได้ปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอาน เราไม่ได้ยึดมั่นสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานทำไมพี่น้องเพราะเราไม่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์แต่เมื่อใดที่เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ทางนำแก่เราจะชี้ทางนำให้แก่เรานะครับด้วยกับอัลกุรอานนะครับดังที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ในอายะห์ที่สองบอกว่าซาลิกัลกิตาบุลาร็อยบะฟีดังกล่าวนั้นนะคือคัมภีร์คืออัลกุรอานเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่ไม่มีข้อเคลือบแคลงสงสัยใดๆทั้งสิ้นในอัลกุรอานไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นแปลว่ามีแต่ความจริงมีแต่ความถูกต้องมีแต่สัจธรรมใช่ไหมครับไม่มีความสงสัยมีแต่ความเชื่อมั่นทั้งหมดมีแต่สิ่งที่ทำให้เรามีความเชื่อมั่นฮุดัลลิลมุตตะกีนซึ่งอัลกุรอานจะชี้ทางนำและเป็นทางนำให้แก่บรรดาผู้ที่มีความยำเกรงนั่นหมายความว่าเมื่อไรที่เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เราจะได้รับทางนำด้วยกับอัลกุรอานเราจะปฏิบัติตามอัลกุรอานและยึดมั่นสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานประการที่สองเชคบอกว่าอันนะฮะซาบะบุลฟะลาห์นะครับความยำเกรงหรือการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตะอาลาคือสาเหตุที่จะทำให้เราได้รับชัยชนะ หากว่าเราปรารถนาอยากที่จะเป็นผู้ที่ได้รับกับชัยชนะแล้วเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์พี่น้องพออัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในตอนท้ายอายะ อายะที่ห้าของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์บอกว่าวะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนและบรรดาชนเหล่านั้นพวกเขาคือบรรดาผู้ที่ได้รับกับชัยชนะใช่ไหมครับดังนั้นใครพี่น้องคือคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สามเช่นบอกอันนะฮะซาบะบุลอินติฟาอิบิลมะวาอิซนะครับประการที่สามคือเมื่อไรที่เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ความยำเกรงจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เราได้รับประโยชน์จากคำตักเตือนคติข้อเตือนใจเวลาที่มีคนสอนเรามีคนเตือนเราเนี่ย สอนให้เรายำเกรงอัลลอฮ์สอนให้เราทำปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลสอนให้เรากลัววันอาคิเราะห์กลัวการลงโทษของอัลลอฮ์ตะอาลาคนจำนวนมากจำนวนไม่น้อยพี่น้องที่ไม่มีความรู้สึกรู้สาในสิ่งที่เขาได้รับคำตักเตือน กลับไปกลับฟังเหมือนกันแต่กลับไม่ได้รับประโยชน์ ใช่ไหมทำไมพี่น้องเพราะเราไม่มีความยำเกรงแต่เมื่อไรก็ตามที่เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์การยำเกรงนั่นแหละจะทำให้เราได้รับประโยชน์จากคำตักเตือนเมื่อมีคนเตือนอะไรเราสักอย่างหนึ่งด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วเนี่ยเราจะได้รับประโยชน์จากข้อเตือนใจหรือข้อเตือนสติเหล่านั้นอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าฟะญะอันนาฮา ฟะญะอันนาฮานะกาลันลิมาบัยนะยะดัยฮาวะมาคัลฟะฮาวะเมาอิซะตันลิลมุตตะกีนอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่หกสิบหกบอกว่าแล้วเราได้ทำให้การลงโทษ ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ลงโทษบรรดากลุ่มชนเหล่านั้นเนี่ยพระองค์ทำให้การลงโทษนั้นเป็นเยี่ยงอย่างแปลว่าใครอยากจะทำความผิดแบบนั้นจงดูการลงโทษของคนกลุ่มนั้น ใช่ไหมครับเป็นเยี่ยงอย่างสำหรับบรรดากลุ่มชนก่อนหน้าพวกเขาและกลุ่มชนหลังจากพวกเขาที่จะมาหลังจากพวกเขา อัลลอฮ์บอกว่าวะมาอิซอตันลิลมุตตะกีนและการลงโทษที่บรรดากลุ่มชนในประชาชาติก่อนหน้าเราได้รับการลงโทษมาก่อนเนี่ย เมื่อเราพิจารณาสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานเราจะพบถึงเหตุการณ์หรือการลงโทษเหล่านั้นคนที่จะได้รับประโยชน์จากการเตือนของอัลลอฮฺตะอาลาคือใครพี่น้องคือคนที่มีความยำเกรงเพราะคนที่มีความยำเกรงเขาจะรู้และจะรับรู้ถึงคำเตือนของอัลลอฮ์ข้อเตือนใจเหล่านั้นใช่ไหมครับและจะได้รับประโยชน์เขาจะเกิดความกลัวเกิดความเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาจะปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามนั่นเอง ใครจะได้รับสิ่งเหล่านั้นพี่น้องคือคนที่มีความยำเกรงเขาจะได้รับประโยชน์จากคำตักเตือนนะครับ